อะไรแล้วใช่ไหม เอาละฮะพบกับ AVR Gamer TV วันนี้เรามาเล่นมินิเกม Minecraft กัน ฮ่าฮ่า ฮ่า เดี๋ยวเราไป เลือกของ เลือก ใครไปดีก็ตกลาวาแล้ว กระตุกอ่านกระตุก ก็ อ่านเป็นได้ พูดและหล่อเลย นี่เป็นหวัดพูดไม่ชัด ก็อย่ามาเล่นเนาะ บ้าแล้ว เอาคนโอเค ได้มาใกล้ๆดู เลือกผมไม่มีสายยศเราจะเอา สายที่มียศจะได้เสื้อเกราะกับ เค้กอันหนึ่งใช่ไหม เอ็ดว่า อาจจะพูดไม่ชัดไปอาจจะชัดหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อุตส่าห์ บอกว่ามีเพจ channel อยู่ใน Facebook ก็ยังไม่ไปกดถูกใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สำคัญต้องเยอะ เยอะจะได้มี challenge แจกรางวัล เช้า เข้าเข้าออกอยู่ได้ปะเนี่ยเนาะ พิมพ์เลย TG ที่เราปลูกแป้งเรา ใช่ไหม ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็พิมพ์มาได้ ฝากใครช่วยสอนเล่นฝากใคร ผมดูแล้ว ใส่ก่อน พี่แค่กล่องเดียวเองเหรอ นี่เก็บทั้งหมด นี่นะ พาใครเล่น มีคนทักมา ทำไม ไม่มีหรอ ขอ อนุญาต ไม่ได้ละค่อยทักตอบ ไหน ไหนกลอง อะไร เออสนุกแค่นี้เยอะ ใช่ได้ เป็นหวัดบอกกี่ครั้งแล้วว่าเธอ เฮ้ยปุ๊บป้า อีใครไม่ ยี ออก ครับ ให้ไม่โดนหรือวะ ไม่ได้นะ ต่อไปหาก่อนแป๊บนึง ชิบ สอง หลบสิครับ หลบ หลบต่อมาได้จี ไป มีโซซ่า ไม่เก็บ เฮ้ยบ้า เพชรอะ นี่คืออะไรหลุม ลูกลางนี่ น่าจะไม่ดีแล้วแหละ นี่ก็ จริงมาจัง ก็ปิดหรอก ไป เดี๋ยวป้าจะ สอบ อย่าตกใจหมดเลย ว่า ใครไปกินซะ โอ้ ลบได้ลบได้ อีกก็ ต่อมา ใครมาแล้วล่ะ ว่าอยู่ได้ ทำไมเรารู้ดูสองคนด้วยวะเนี่ย ออกมาแล้ว ออกมาดิ ออกมา ต่อมา ออกมา หิว อะไรกันเนี่ย สมน้ำหน้า เหลือสามคนเหลือสองคน เอ้าตายตกก็เลย พอแค่นี้แหละขี้เกียจอารมณ์ไม่ดีอย่าไปกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย.